สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านทางช่องเดี่ยว วรวีร์นะครับ พี่น้องครับพบกันคลิปนี้ ผมสิพาพี่น้องมาทำความเข้าใจกับลายสุดสะแนนนะครับ ลายสุดสะแนนนะครับพี่น้องนะครับ พี่น้องที่ได้ยินหลายๆท่านหรือว่าหลายๆคนเขา เว้าถึงลายสุดสะแนนนะครับก็สิเป็นลายสุดสะแนนลายลำกร นะครับ ลาย ลำกลอนประยุกต์หรืออย่างต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง บางที่บางท่านอาจสิบ่เข้าใจว่าลายลำกลอนลายสุดสะแนนเนี่ยมันคนละอย่างหรือเปล่านะครับบัดนี้คลิปนี้เฮามาทำความเข้าใจกันนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ไปเป็นพื้นฐานแล้วก็ เรียนรู้กลุ่มโน้ตที่เฮาสินำไปเรียนนำพร้อมนะครับก็แนะนำพี่น้องเป็น เบื้องต้นพื้นฐานนะครับผมนะครับให้พี่น้องตั้งเป็น A minor นะครับคลิปนี้นะครับ A minor ก็คือมีลามีของเฮานั่นเองนะครับตั้งมีลามีทางใหญ่เฮาเอง นะประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะพี่น้อง ขัดเคลื่อนนิดหน่อยว่าเป็นหยังนะครับ มีลามีนะครับมีลามีพี่น้องสุดสะแนนนะครับสุดสะแนนที่พี่น้องเข้าใจกันว่าลายสุดสะแนนลายสุดสะแนนนะครับจริงๆแล้วมันคืออันเดียวกันครับ ลายลำกรนั่นแหละนะครับเพราะว่า ในโน้ตกลุ่มโน้ตของสุดสะแนนนั้น นำกลุ่มโน้ตตรงนี้ไปเล่นใส่กับลำกรนะครับเล่นใส่กับลำกรนะครับแล้วก็ลำกรนะก็ต้อง ใช้โน้ตของกลุ่มโน้ตสุดสะแนนอยู่แล้วนะครับพี่น้องเพราะนั้นแล้วบ่ต้องงงได้ตรงที่ว่าลายลำกร หรือลายสุดสะแนนบ่ต้องงงครับมันเป็นอันเดียวกันนะครับพี่น้องให้เข้าใจตามนั้นเนาะ นะครับวันนี้เฮามาเรียนรู้ตรงที่ว่าจุดใดที่เฮาควรที่เอา เล่นในกลุ่มโน้ต จังสิถือหลักนะครับ โน้ตสุดสะแนนนะครับถ้าอยู่ในคีย์ A minor อยู่ในคีย์ A minor หรือว่า อยู่ในทางใหญ่ของเฮามีลามีนั่นนะครับโน้ตสุดสะแนนคือโน้ตตัวที่4ของ A minor นะครับคือโน้ตตัวที่4นั่นแหละอยู่ในคีย์ใดก็คือโน้ตตัวที่4นะครับเพราะว่ามันเป็นโน้ต major เป็น major นะครับทาง minor เนี่ย นะครับ วันนี้เฮาสิรู้แบบใดก็คือA minor เฮานับ A minor A minor A B C D E F G นะครับ นี่คือครบรอบของเขา A B C D E F G มันก็สิหมุนมา A ใหม่นี่คือกลุ่มโน้ตของ คีย์ A minor นะครับ พี่น้องวันนี้โน้ตสุดสะแนนก็คือโน้ตตัวที่4ซึ่งเป็น major นะครับคันว่าถึงคอร์ดก็คือเป็นคอร์ด D นั่นเอง D ตรงอยู่นี่ครับจับจังซี่พี่น้อง นะครับบ่ต้องลงลึกนะพี่น้องบ่ต้องเจาะลึกเข้าไปอันนี้ผมเว้าอธิบายแบบคร่าวๆไปให้พี่น้องเข้าใจตามนี้เลยจับ D คอร์ด D ก็คือให้จับจังซี่ นี่นะครับสายที่1อยู่ในช่องที่2นี่นะครับสายที่2ที่3อยู่ช่องที่4นะครับให้พี่น้องเข้าใจว่าอันนี้คือคอร์ด D เด้อนะครับ อันนี้คือ A minor เพราะตอนนี้ตั้งอยู่ในคีย์ของ A minor ก็คือมีลามีคอร์ด D อยู่ในนี้เฮาสิมาเล่นสุดสะแนนอยู่ในคอร์ด D นะครับ บัดนี้เล่นแบบใดพี่น้อง เล่นแบบใดนำโน้ตตัวใดมาเล่นนะครับผมสิแนะนำพี่น้องก่อนว่าการจะเล่น สุดสะแนนหรือการจะเล่นลำกลอนนั่น ได้ดี ก็คือพี่น้องต้องจดจำสำเนียงของลำกลอนหรือ ลายสุดสะแนนให้ได้ซะก่อนนะครับจับทางเขาให้ถือซะก่อนนะครับแล้วก็นำมาเล่นในกลุ่มโน้ตที่ผมสิบอกไปนี่นะครับ กลุ่มโน้ตนั่นก็คืออยู่ในช่องนี้แหละเนี่ยใน2ช่องนี่ช่องที่2กับช่องที่4นั่นเองนะครับมีแค่นั้น กลุ่มโน้ตนะครับมีแค่นั้นในเบื้องต้นนะครับซึ่งถ้าเฮาจำสำเนียงได้เนี่ยเฮาเอาโน้ตอยู่ ใน2ช่องเนี่ยนะครับบวกกับสายเปล่าเป็นจังซี่ มาสลับหน้าสลับหลังมาผันให้ได้สำเนียงที่เฮาจำได้นั่นหรือให้ตรงกับ เสียงกอดล่ำนั่น ประมาณนี้ครับ อันนี้ ก็คือผมเรียนให้เบิ่งแบบว่าเป็นเบื้องต้นพื้นฐานการฝึกแบบง่ายๆนะครับซ้ำนี่พี่น้องก็ เล่นสุดสะแนนได้กลิ่นอายของสุดสะแนนออกมาแล้วนะครับ บัดนี้เฮาเอาหลายๆแน่นะครับ พิณเนี่ยผมเคยบอกไปแล้วว่า ถ้าเล่นลงมาฮอด ถ้าพิณ15เฟสนี่นับเลยพี่น้อง1 2 3 4 5 6 7 8ช่องที่8นี่คือครึ่งหนึ่งของพิณนะครับครึ่งหนึ่งของโน้ต นะครับคันเฮามาล็อกนี่เฮาเล่น ก็เป็นตัวนี้แหละครับ เป็นโน้ตตัวเดียวกันทั้งหมดเลยจากช่องนี้ลงมานี่เป็นโน้ตตัวเดียวกันกับข้างบนเพียงแค่ว่าเขาจะสูงกว่า โน้ตเสียงสูงกว่าแค่นั้นเองนะครับเพราะนั้นเฮาเอาโน้ตกลุ่มโน้ตมาฮอดนี่พ่อ นะครับ สุดสะแนนก็มี จาก2ช่องที่ผมบอกพี่น้องนี่มากไปเลยนะครับบวกกับสายเปล่าพี่น้องได้เล่นอยู่แล้วเล่นสายได้ก็ได้สลับไปสลับมาใน2ช่อง ไล่ลงมาครับ ข้ามช่องนี้ไป เล่นซ้ำนี่ บัดนี้ลองผันเอาสำเนียงดู นะครับบัดนี้เทคนิคการเล่นมันมีหลายแบบนะครับพี่น้องเฮารู้กลุ่มโน้ตนี่แล้วเฮากลับไปผันสำเนียง นะครับไปสลับตัวโน้ตไปจำสำเนียงให้ได้แล้วก็มาค้ำหาในกลุ่มโน้ตนั่นแหละนะครับซึ่งเทคนิคการเล่นมันก็จะมีทั้งควบโน้ต นะครับกลุ่มโน้ต ย้ำโน้ต มันมีหลายแบบก็คือใส่พื้นฐานของการเล่นทั่วไปมาเล่นนั่นเองนะครับแต่ว่าจุดหลักๆคือที่ผมได้พยายามเน้นนะคือว่าให้เฮาจำสำเนียงของทางลำกลอนหรือสุดสะแนนนั้นให้ได้นะครับถ้าบัดนี้ เหตุผลที่ว่าเป็นหยังบางท่านยังเข้าใจว่ามันเป็นคนละลายอยู่ก็คือหยังสมมุติว่า ไปพี่น้องไปได้ยินสำเนียงนี่เสียงนี่ คือการเล่นอันเนี้ยคือทางครูบาอาจารย์เพิ่นได้บัญญัติลายออกมานะครับเป็นลายสุดสะแนน นะครับเป็นลายสุดสะแนนก็คือว่าเพิ่นบอกว่าลายสุดสะแนนกับกลุ่มโน้ตสุดสะแนนทั้งหมดนะครับกลุ่มโน้ตสุดสะแนนทั้งหมดนะครับพี่น้องนั่นคือเพิ่นบัญญัติออกมาแล้ว บัดนี้คันเฮาเอากลุ่มโน้ตอันนั้นมาเล่นใส่ลำกลอน มันสิบ่ได้เรียบเรียงแบบนี้นะครับ ลำกลอนสมมติว่า ละแม่นว่าเด่นเด้นอฟังเด้อเจ้าเราผู้สาวทรงใหม่ เอาง่ายๆก็คือว่าเฮาด้นไปตามลำเฮาด้นไปตามสำเนียงของก่อนลำนั้นๆนะครับ ซึ่งก็คือเอากลุ่มสุดสะแนนมาเล่นนั่นเองนะครับพี่น้องถ้าพี่น้องเข้าใจจังซี่ก็คือไปจำเอาสำเนียงของก่อนลำหรือพี่น้องสิอาจสิลำได้ยิ่งดี นะครับบ่จำเป็นต้องม่วนพี่น้องให้ฮู้จักละให้ฮู้จักช่องทางของมันให้ฮู้จัก โครงสร้างของมันแค่นั้นเองนะครับพี่น้องก็สิเข้าใจได้ว่าอ๋อสุดสะแนนแบบนั้นเองนะครับถ้าพี่น้องบ่ได้เจาะจงว่าสิเล่นแบบนี้ พี่น้องเอากลุ่มโน้ตนี้ไปเล่น พี่น้องกับการเล่นสุดสะแนนแล้วนะครับนี่คือการเล่นสุดสะแนนแล้วนะครับเพียงแค่ว่าเฮาบ่ได้เอาลายที่เพิ่นบัญญัติไว้นั่นมาเล่นซื่อๆนะครับเพราะฉะนั้นให้พี่น้องเข้าใจว่ามันอันเดียวกันนั่นแหละใช้กลุ่มโน้ตมาเล่นเพราะฉะนั้นพี่น้องที่สามารถนำสุดสะแนนไปเล่นใส่ลำกลอนได้เลยนะครับมันบ่ได้อยู่ในแต่คีย์เดียวมันบ่ได้อยู่ในแต่ทางเดียวนะครับอันนี้เฮาเล่นทางใหญ่นะครับทางน้อยเดี๋ยวผมสิอธิบายไปเล่นคือเก่านะครับเพราะว่าเฮาฮู้โครงสร้างพี่น้องสิไปได้ผมถึงบอกว่าอย่าตีกรอบให้ตัวเองนะครับคันเฮาเจาะจงว่าเฮาสิไปเอาลายนี่ที่เพิ่นบัญญัติไว้ เฮาจังไปเอาโน้ตมาแล้วก็ท่องแล้วก็แกะเอานะครับแค่นั้นเองแล้วเฮาก็สิได้ตัวนั้นเลยนะครับแต่ว่ามันบ่แม่นว่าเฮาต้องสุดสะแนนเฮาต้องไปเจาะจงเอาแต่อย่างเดียวนั่นบ่แม่นนะครับเฮาได้กลุ่มโน้ตทั้งหมดนั่นคือเฮาได้ทั้งหมดเราได้ทั้งหมดหลังจากนั้นเฮาค่อยเอาไป เรียบเรียงเฮาค่อยเอาไปผันเป็นสำเนียงออกมา นั่นเองนะครับผมนะครับนี่คือผมอยากให้พี่น้องเข้าใจแบบนี้ นะครับเพราะนั้นเฮาย้อนกลับมาอีกคือ A minor นะครับ A minor สุดสะแนนของเขาคือ D major เล่นอยู่ในกลุ่มโน้ตของ D major นะครับเวลาเล่นไปเนี่ยคำว่าก่อนล่ำหรือว่าธรรมชาติของการล่ำนี่มันก็สิมีท่อนฮุกท่อนหยัง มีโดดหน้าโดดหลังอยู่แล้วนะครับบางที่พี่น้องสิได้เห็น มันเป็นกลิ่นอายของสุดสะแนนมันก็คือลำทั่วๆไปนั่นล่ะเนาะพี่น้องถ้าเฮาลำเพลินมันก็สิมีลำผสมกับลำกลอน นะครับมันเป็นกลิ่นอายมันสิอยู่นำกันอยู่คู่กันเพราะฉะนั้นตรงนั้นเป็นส่วนที่เขามาสอดแทรกพี่น้องกับพยายามไปค้นหาไปจดจำเอานะครับผมบ่ได้บอกว่ามันมีแค่นี้นะครับมันมีโน้ตอยู่แค่นี้บ่ได้บอกว่าจั่งซั้นแต่ว่าพื้นฐานหลักๆของมันโครงสร้างหลักๆเนี่ยมันมีให้เฮาได้ฝึกส่ำนี้แหละ นะครับพี่น้องให้มองภาพให้มันออกนะครับให้เข้าใจแล้วกันนะครับส่วนที่เอาไปต่อยอดแต่งเติมอันนั้นเดี๋ยวพี่น้องได้โครงสร้างหลักๆแล้วพี่น้องสิเห็นเองนะครับสิมองเห็นเองว่าอ๋อมันมาจั่งซี้มาจั่งซี้มาจั่งซี้นะครับบ่แม่นสิ่งที่ผมบ่ทันได้เว้าไปหรือว่าสิ่งที่ผมบ่ได้บอกเนี่ยมันสิบ่เกิดขึ้นบ่แม่นนะครับมันเกิดขึ้นได้ทั้งหมดนะครับพี่น้องแต่ว่าเพียงแค่ว่าผมนำ เขาเรียกว่าสิ่งที่มาปูทางให้พี่น้องไปต่อยอดนั่นเองนะครับพี่น้องก็ นำไปต่อยอดนะครับนำไปต่อยอดถ้ารู้จักโครงสร้างถ้ารู้จักกลุ่มโน้ตได้นี่ พี่น้องสามารถ รู้กลุ่มโน้ตของสุดสะแนนแล้วนั่นรู้แล้วก็สามารถนำไปเล่นได้เลยนะครับโน้ตมันก็มีคันบ่เล่นอันเมื่อกี้นี่ผมสลับนิดๆนะครับคันบ่สลับมันก็สิเป็น มีแค่นั้นนะครับมีแค่นั้นนะครับส่วนที่มันสิเข้ามาก็สิมีตัวนี้ มันเป็นกลิ่นอายเขาเรียกว่าเป็นกลิ่นอาย ในลายในทางลำ กะตรงนั้นเดี๋ยวพี่น้องก็สิเข้าใจเองนะครับที่เข้าใจเองนะครับเพราะนั้นแล้ว นี่คือกลุ่มของสุดสะแนน นะครับพี่น้องจุดหลักๆที่ผมจะทวนให้จุดหลักๆที่พี่น้องต้องไปจำคือไปจำเอาสำเนียงมาให้ได้ เพราะว่าคลิปนี้ที่ผมบอกไปว่าพี่น้องนำกลุ่มโน้ตนี่ไปเล่นสุดสะแนนเด้อในทาง A minor นะครับ สุดสะแนนของเขาก็คือ D major นะครับโน้ตตัวที่4เล่นท่อนี้พ่อพี่น้องเล่นท่อนี้พ่อบ่ต้องไปเล่นหลายอันนี้คือในการฝึกนะครับบ่ต้องไปเล่นหลายให้เฮาเก่งแล้วเฮาจังไปหาเอามันมีอยู่ทั่วไปนะครับมันมีเยอะแยะ เพราะฉะนั้นแล้วเล่นมาฮอดนี้พ่อเพื่อบ่เป็นการสับสน นะเล่นบ่เบิดครับเล่นบ่เบิดแค่นี้ก็เล่นบ่เบิดแล้วพี่น้องนะครับพิณยุคโบราณอีหลีมีแค่9ขั้น9ขั้น10ขั้นก็ว่าไป ครูบาอาจารย์เพิ่นยังเล่นได้นะครับยังเล่นได้จริงๆบ่ได้ไปฮอดไกลซ้ำ นี่เด้อกะที่แม่นวันเต่าแล้วคุณคุณพ่อคนมาต่อกันเล่นเต็มดนทั่วสนามคนไหลมาจากน้ำมองโมโซบุญด้วยเดชคุณของผมผู้ที่มาลำวันนี้หมอลำมาดีมาแล้วคนก็แซวแน่นอัง อันเด้อไปฟังยากระดอข้าแบ่งบุญว่านั้นละก็จ้างผมได้แล้วพ่อแม่ก็ดีใจเพิ่นนั้นเด้อก็พากันยก กระบอกข้าว่าเต้น นี่ละก็ที่ได้เห็นคนโกก็ฟังลำซากับมวน นั่นคือทางสุดสะแนนแล้วนะครับทางสุดสะแนนแล้วพี่น้องสิเอากลอนใดมาเล่นใส่หรือว่า สิผันโน้ตไปแบบใด ให้มันได้กลิ่นอายของสุดสะแนนก็คือว่าเล่นสุดสะแนน ได้แล้วนะครับได้แล้วนะครับนอกจากพี่น้องที่ไปเฉพาะเจาะจงคือที่ผมบอกว่าอยากได้ลายนี้ นะครับมันก็เป็นทางสุดสะแนนของ ทางมหาลัยของทาง พ่อบุญมาของที่เพิ่นบัญญัติออกมานั่นเองนะครับแต่จริงเป็น แต่จริงก็อยู่ในกลุ่มของ สุดสะแนนคือเก่าในกลุ่มของลำกอดคือเก่าเพราะฉะนั้นให้พี่น้องเข้าใจตามนี้นะครับเนาะก็คือ ให้รู้ โครงสร้างพี่น้องก็ไปนำไปต่อยอด นะครับแค่นั้นเองจุดที่ควรจำก็อย่าลืมคือที่ผมบอกว่าให้ หาสำเนียงให้พ่อแล้วกันพี่น้องต้องทำความเข้าใจกับสิ่งที่พี่น้องค้นหานะครับทุกอย่างนะครับบ่แม่นว่าแต่เรื่องลายพิณถ้าพี่น้องบ่เข้าใจเขาถ้าพี่น้องบ่เข้าใจสิ่งนั้น มันก็ บ่สำเร็จได้ 100% นะครับพี่น้องวันนี้มาต่อกันอีกนะครับ ตัวนี้ตอนนี้เป็นทางใหญ่นะครับวันนี้เป็นทางน้อยพี่น้อง เป็นทางน้อยเป็นทางน้อยมันจะเป็น E minor E minor พี่น้องดึงสาย2ขึ้นไป ตั้งสิ สายอื่นอยู่คือเก่า มันจะเป็นทางน้อยป่ะนี่ ขอเป็นคีย์ E minor เพราะฉะนั้น ทางน้อยนี่ ถ้าเอาไปเล่นทางลำกลอนเนี่ยมันสิเข้ากันได้ดีนะครับเข้ากันได้ดีกว่าเลยล่ะนะครับแต่ว่าทางใหญ่นี่ถ้าไปเล่นลายสุดสะแนนก็คือลายที่ว่าที่ผมเล่นว่าลายที่ครูเพิ่นบัญญัติมานั่น ก็สิเล่นได้ดี นะครับแต่คันเฮาเป็นแล้ว เล่นได้ดีทุกทางนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าใช้โน้ตกลุ่มเดียวกันใช้โน้ตกลุ่มเดียวกันผมสิเล่นทางน้อยให้เบิ่งบัดนี้ บ่ต้องเจาะลึกหยังหลายนะพี่น้องมันสิสับสนสองช่องเมื่อกี้เนี่ยที่เฮาคุยกันนะสองช่องนี่ช่องที่2กับช่องที่4เนี่ยเล่นอยู่ในสองช่องนั่นแหละพี่น้องเล่นคือเก่านั่นแหละ นะครับเล่นคือเก่า บวกกับสายเปล่า ลงมาคือเก่าครับลงมาคือเก่าเลย นะครับ คอร์ดอยู่นี่บัดนี้พี่น้อง นะครับ E minor E นะครับพอมาทางน้อยพี่น้องพอมาทางน้อย ก็ให้นำโครงสร้างที่ เฮาได้คุยกันในต้นคลิปแล้วที่อยู่ในทางใหญ่คือเก่านะครับมาเล่นคือเก่าเลยพี่น้อง มาเล่นคือเก่าเลยสองช่องนี่เล่นคือเก่าเล่นลงมาฮอดนี่คือเก่าฮอดครึ่งนึงเนี่ย เล่นแค่นั้นล่ะ นะครับ ผันหาโน้ตผันหาสำเนียงแค่นั้นเอง พี่น้องก็สิเล่น ไล่ลำก่อนได้เล่นไล่สุดสะแนนได้นะครับ เล่นแบบเดียวกัน นะครับก็อยู่ที่พี่น้องที่ไปพันโน้ตแบบไหนสิใส่ลูกเล่นแบบไหนจับควบ นะครับแต่เล่นอยู่ในโครงสร้างอันเดียวกันเล่นอยู่ในช่องอันเดียวกันนะครับกลุ่มโน้ตก็เป็นกลุ่มโน้ตอันเดียวกันเลย นะครับเพียงแค่ว่าเปลี่ยนคีย์ขึ้นมาเป็นคีย์ E minor ตัวนี้ นะครับเปลี่ยนทางมาเป็นทางน้อยเมื่อกี้เล่นก่อนอันนี้เล่นเป็นทางใหญ่คีย์ A minor บัดนี้เปลี่ยนขึ้นมาเป็นทางน้อยคีย์ E minor แค่นั้นเองนะพี่น้อง แต่ว่าช่องการเล่นอยู่ในอันเก่า พี่น้องก็เล่นสุดสะแนนได้เล่นลำกลอนได้เพราะมันเป็นอันเดียวกัน นะครับคือจังครูบาอาจารย์เพิ่นสอนให้เฮาไว้นะครับคือจังอาจารย์นุ่มผู้ไทยเพิ่นสอนไว้ นะครับ เฮาก็นำ โครงสร้าง ของครูบาอาจารย์เพิ่นมาต่อยอดนะครับคือจังที่ผมพยายามบอกพี่น้องอยู่ตอนนี้ล่ะให้พี่น้องนำไปต่อยอดนะครับ นำไปต่อยอด ได้โครงสร้างแล้วสิ่งที่เหลือเดี๋ยวมันสิตามมาพี่น้อง เฮาต้องฝึกฝนนะครับถ้าเฮาบ่ฝึกฝนมันบ่มีทางที่สิ สำเร็จได้ดอกนะครับเฮาต้องฝึกฝนนะครับ บัดนี้ ก็นำกลุ่มโน้ตที่ผมบอกเนี่ยไปเล่นคือเก่านะครับแต่ทางน้อยเนี่ย มันสิ สอดคล้องได้ ดีนะครับในเวลาเฮาไปเล่นลำกลอนนะครับสมมุติว่าเฮาไปเล่น ลำกลอนซิ่ง นะครับก็แล้วแต่ ที่ไปเล่นใส่กับกลอนใดลายใดกลอนใดแบบใดนะครับพี่น้องนั่นคือ ข้อควรจำว่าสำเนียงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าคลิปนี้ผมนำโครงสร้างนำ รูปแบบ เทคนิคต่างๆนะครับ อย่างละนิดอย่างละหน่อยมาแนะนำพี่น้องก็ให้พี่น้องไป ประยุกต์ใช้ให้นำไปต่อยอดนะครับพี่น้องมันอาจสิบ่ได้ครบ 100% ทั้งเบิดมันอาจสิ มีบางส่วนที่ขาดหายไปหรืออาจสิผิดอาจสิถูกหรืออาจจังใดก็แล้วแต่นะครับให้พี่น้องเอา จุดหลักๆมันไปใช้นะครับ อย่าไปมอง ในจุดที่มันเสียนะครับอย่าไปมองข้อเสียนะครับคือผมพยายาม หา เทคนิคต่างๆเพื่อให้พี่น้องได้ศึกษามากให้นำเอาตรงนั้นไปต่อยอดเอานะครับ สิ่งที่เหลือก็คือต้องต่อเติมของตัวเองไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เป็นเองนะครับเวลาเท่านั้นที่มันสิให้คำตอบเฮาได้นะครับคันเฮาฝึกเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคครับผมมันมีแค่นั้นแหละนะครับในเรื่องของสุดสะแนนหรือ ลายลำกลอนพี่น้องก็ เบิ่งคลิปนี้แล้วพี่น้องก็ให้เข้าใจซะสำหรับผู้ที่บ่ทันรู้ก็คือว่าลำกลอนลายลำกลอนก็คือ ทางสุดสะแนนนั่นเองนะครับสุดสะแนนลำกลอนอันเดียวกันนะครับลายลำกลอนลายสุดสะแนนเป็นลายเดียวกันเพียงแค่ว่าบัญญัติคนละแบบบัญญัติออกมาคนละแบบคันที่เฮาสิไปเล่นลายที่เพิ่นบัญญัติออกมาแบบเป็นลายมาตรฐานก็คือ ที่ผมบอก นะครับ อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดให้เป็นลายสุดสะแนน โดยตรงนะครับเป็นลายนะครับแต่ว่าคันเฮานำกลุ่มโน้ตสุดสะแนนไปเล่นในลำกลอนมันก็เป็นลายลำกลอน นั่นเองแต่ว่ากับสุดสะแนนนั่นแหละนะพี่น้องเพราะลำกลอนเนี่ยก็คือลำสุดสะแนนนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมสิเติมให้อีกนิดนึงนะครับเติมมาอีกให้อีกนิดนึงนะครับเพราะเฮารู้ว่า ช่อง2ช่องนี่มันเป็นสุดสะแนนละกลุ่มโน้ตใน2ช่องนี่เป็นสุดสะแนนละ เวลาเฮาเล่นลำเพลินเฮาสิไปสุดสะแนนได้ดีนะครับเอาหมุนลงมาใหม่ หมุนลงมาเล่นทางใหญ่สมมติว่าทางใหญ่เฮาเล่นลำเพลิน นะครับบางท่านพี่น้องบางท่านเนาะเล่นมาเล่นป่านนี้แล้วยังบ่รู้ว่าตรงนี้มันเป็นสุดสะแนนนะครับ คือบางท่านอาจสิยังมองว่าเป็นลายลำเพลิน อย่างเดียวนะครับมันบ่ได้ผิดเด้พี่น้องแต่ว่าถ้าพี่น้อง ฟังที่ผมอธิบายมาเนี่ยพี่น้องที่เข้าใจว่าอ๋อในช่วงที่มานี่คือเฮามาเล่นสุดสะแนนนั่นแหละเพราะลำเพลินมันจะมีลำบวกลำก่อนนะครับ โอ้ยเดนางหัวใจว่างบ่นอคำนางสาวผู้แก้มป่วยรวยสาวเสริมสวยเจ้าผู้รวยหุ่นโกมีคนจ้องส่องแนมเดี๋ยวเบิ่งแก้มสารนอเบิ่งแก้มกะนวลพองสดใสเป็นตาสุนตาบายเบิ่งบันไดก็พอแล้วเนี่ยไปสุดสะแนน ตาแป๋วแล้วใจสว่างตาแป๋วเห็นแล้วใจสว่างเหมือนดังตากวางในเทพนิยายมือเลี้ยวเจ้าเลี้ยงงามใจไหลและมือใสใสใส่น้ำยาบางๆนะครับนั่นคือไปล่ำสุดสะแนนแล้วนะครับแล้วก็โดดกลับมาเป็นลำเพลิน นั่นคือกลิ่นอายของลำเพลินพี่น้องก็ต้องไปทำความเข้าใจแบบนี้นี่แหละคือที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมาพอพี่น้องฮู้จัก กลุ่มสุดสะแนนแล้วพี่น้องสิโดดไปสุดสะแนนได้อย่างสบายใจเลย เพราะนั่นคือกลุ่มโน้ตสุดสะแนนนะครับกลุ่มโน้ตสุดสะแนนบัดนี้เวลาเขาเล่น ลำเพลินจังซี่ เวลาโดดไปสุดสะแนนพี่น้องก็สิเข้าใจด้วยพร้อมว่าอ๋อคอร์ดจาก A minor พี่น้องต้องเปลี่ยนไปเป็น D พอกลับมาลำเพลินคือเก่าลำคือเก่ากลับมาเล่น นะครับได้ทั้งสองแบบนะครับได้ทั้งตัวโน้ตพร้อมได้ทั้งคอร์ดพร้อม นะครับแค่นั้นเองบัดนี้หมุนกลับขึ้นมาเป็นทั้งน้อยอีก ก็คือเก่านะครับคือเก่าพี่น้อง นะครับพี่น้องก็สิเข้าใจว่าอ๋อ นี่คือสุดสะแนนนะครับเล่นช่องนี้กับช่องนี้นี่คือทางใหญ่เฮาปกตินั่นเองนะครับบ่ว่าสิอยู่ในทางใด ที่ผมเฮ็ดในเบื้องนี่ทางใหญ่ก็เล่นคือเก่าทางน้อยก็มาเล่นคือเก่านะครับอยู่ทางใดพี่น้องก็สิสามารถเข้าใจได้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากพี่น้องไว้แน่นะครับขอฝากไว้นะครับก็ให้นำไปต่อยอดบางที่ครูบาอาจารย์เพิ่นเข้ามาฟังก็อาจสิมองเห็นจุดที่มันบกพร่องก็ต้องขออภัยหลายๆก็คืออาจสิส่งซิกมาบอกกันว่าต้องมองนั่นมองนี่เด้ออันนี้เป็นจังซี่เด้อนะครับเราจะได้เป็นความผิดความแม่นนะครับก็ให้มันผ่านๆไปนะครับอันใดที่ มันดีจังเก็บเอาไปใส่นะครับจังเก็บเอาใส่แล้วก็แนะนำต่อไป แล้วกันนะครับเนาะพี่น้องเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอฝากไว้นำนะครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามผมก็ฝากนำแน่นะครับอันมันเป็นประโยชน์กับกดไลค์กดแชร์ ให้ได้มีการกดติดตามกันนะครับอย่าลืมว่า ถ้า พี่น้องติดตามฮอดหมื่นแล้วผมสิเฮ็ดในเรื่องของการ เล่นไปนำลำไปพร้อมนะ เล่นไปนำลำไปพร้อมสอนตัวนี้ลงไปเน้นๆให้พี่น้องได้เล่นได้เลยนะครับ มันมีแนวทางของมันอยู่พี่น้องนะครับเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวจังพ้อกัน คลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับเนาะเอาไว้ซ้ำนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์บ่หน่อยก็หลายบ่หลายก็หน่อยนะครับกับฝากในเรื่องของพิณนำในเด้อพี่น้องเด้อท่านใดยังบ่ทันมีพิณหรือว่าอยากได้พิณทั้ง ที่ฝีมือของผมค่ายสังสรรค์ศิลป์ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับติดต่อมานะครับเบอร์ก็มีให้เยอะแล้วล่ะใน YouTube ผม นะครับโอเคครับเดี๋ยวจังพ้อกันนะครับ คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับอยู่ดีสบายสวัสดีครับผม